สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมขอแนะนำเทคนิค ง่ายๆสำหรับคนที่ชอบฟังดนตรีนะครับจาก สมาร์ทโฟนนะครับจากโทรศัพท์มือถือของเรานี่เองแต่ปัญหามันก็คือว่า หูฟังของเรานั้น เสียงไม่ดังข้างหนึ่งนะครับข้างใดข้างหนึ่งหรือว่าสายข้างในอาจจะขาด นะครับ ผมขอแนะนำอย่างนี้นะครับเราใช้กาวร้อนกาวตาช้างของเรานะครับ หยดใส่ปิดรูที่สายออกมาทั้งสองข้างนะครับหูฟังซ้ายขวา ทั้งสองข้างตรงนี้นะครับ หยดเข้าไปเต็มเลยนะครับไม่ให้มันขยับ เวลาเราทำงานเวลาเราเก็บสายพับสายอาจจะ มีการ ตึงสายขยับสายอาจจะหลวม แล้วบลูทูธ ส่วนใหญ่ที่นิยมใช้กันนะครับ ก็ หยดกาวใส่ตรงนี้นะครับ ทั้งสองข้างแล้วก็ ตรงสายที่ออกมา ตรงนี้นะครับ กล้องซูมตามไม่ทัน ทั้งสองด้านนะครับ แต่อีกวิธีหนึ่งที่ผมจะแนะนำนะครับ วิธีนี้อาจจะธรรมดาไปนะครับคนส่วนใหญ่อาจจะรู้แล้ว แต่ว่าผมขอแนะนำอีกวิธีหนึ่งแบบ เดี๋ยวตามไปดูกัน วิธีที่2ครับ
เรียบร้อย
ครับสำหรับวิธีที่2ที่ใครมีปัญหาหูฟังขาดนะครับส่วนใหญ่จะเป็นบลูทูธหรือว่าสายสีขาวแจ็คธรรมดานะครับอันนี้เป็นกล่องใหม่นะครับผมเพิ่งซื้อมานะครับประมาณ 20,000 กว่าวอน นะครับอันดับแรกเราก็แกะ กล่องมาเลยนะครับ ที่ ซื้อใหม่ๆนี้ต้องจัดการก่อนเลยนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ ของของเรา เสื่อมสภาพเร็วนะครับ อุปกรณ์ครบทุกชิ้นนะครับรับรองว่าเป็นของใหม่
งามแต่กล่องตัวเนี่ยเราขาวอยู่ข้างใน
นะครับอุปกรณ์ครบ
เอาอันนี้อันนี้ว่าฟัง
โอเค เอาลงไป
หมอเดินเธอเดิน
นะครับ
เจ้าเชิญเจ้านางในผู้ลูกไหลอะไรเป็นลูกไหล
มีไฟขึ้น
อยู่คนแดดยับเข้ามา
หลังจากที่เราแกะกล่อง
ฟังก่อน
ได้มาแล้วเราแก้ปัญหาวิธีนี้ด้วย วิธีง่ายๆครับ
ยาวยาวเด้อนาง
ตัดสายหูฟังครับ
เด้อเด้อเด้อจอยเด้อ
ตัด ตัดให้มันขาดเลยครับ
ชี้เลยพี่ หัวนมนี่จังชี้เลย
ตัดให้มันขาดเลยครับ
โมเมนต์เยี่ยมเลย
อันนี้คือการแก้ปัญหาหูฟังดังข้างเดียวนะครับตอนนี้หูฟังจะไม่ดังทั้งสองข้างแล้วนะครับ ยังไม่เสร็จแค่นี้นะครับ
เด้อนางเด้อเด้อ
หลังจากนั้นเราก็ ตั้งกระทะครับ โอเค เราเตรียมอุปกรณ์ที่เราได้นะครับ ตามผมมาเลยครับ ตั้งกระทะครับ
อันเป็นยังไงแม่ลูกเคยลาแอลเป็นตา
ไฟแรงนิดนึงนะครับ
อันมีลูกสาวว่าแม่ถามอีหลี
อุปกรณ์สำคัญของเรา ที่ควรมีนะครับ ถั่วลิสงไม่ต้องปอกเปลือก กล้วยหอม1ผล มัน1ลูกนะครับ เป็นมันแดงจะใช้มันฝรั่งก็ได้ อันนี้ ไม่กำหนดตายตัวนะครับ พอน้ำมัน เริ่ม อุ่นๆร้อนในที่เราก็เบาไฟขนาดกลางลงนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นครับ ดูนะครับ เอาหูฟังลงไปนะครับ มันนะครับ ไว้ข้างๆแล้วก็กล้วยนะครับ ลงนิดนึงนะครับ จากนั้นใช้ถั่วลิสงนะครับโรยด้านหน้า โอเค เราจะมี เตือนกดเปิดใหม่ คั่วไปเลยครับ เรียบร้อยครับ เท่านี้เราก็ได้หูฟังที่ ไม่ดังข้างเดียวแล้วครับ คือไม่ดังทั้งสองข้างเราก็ใช้อะไรไม่ได้เลยนะครับ สำหรับ อาหารอันนี้เดี๋ยวผมจะตักใส่จานสำหรับ คนที่เม้มแรกนะครับ ให้ทานด้วยกัน โอเค สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ลองในไว้หัวใจปานแบนลองในไว้หัวใจปานแบนแฟนแฟนจะได้ขั้นไปจังบ่ไกลให้ลมพัดมาดังแววให้ลมพัดมาดังแววมาถึงแล้ว